โอเคครับ วันนี้เรามีโจทย์มาให้ทุกท่านครับผม
ให้โจทย์ครับให้โจทย์
ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ครับ เรามีโจทย์มาให้ครับหนึ่งโจทย์ครับ ให้สร้างครับ จรวดครับผม ให้เวลาครับ20 วินาทีครับผม
ฮะ
ฮะ
20 วินาทีครับเอ้ย30ดีกว่า30 30
กูว่าจะกี่วิแม่งก็ไม่ได้
30 นาทีใครจะสร้างทันวะ ใครสร้างทันบ้างวะ
30 วิครับไอ้รู้ครับ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดครับผมอย่าเพิ่งยังไม่จับเวลาเลย
เอาผมเตรียมอุปกรณ์นะผมไงฮะ
ยังไม่จับเวลายังไม่จับเวลายังไม่จับเวลา ยังไม่ให้เตรียมอุปกรณ์ โอเคครับผม การแข่งขันครับจะเริ่มในอีกครับ5 4 3 2 1เริ่มครับ30 วิครับ คุณมีเวลาแค่30 วิครับผม หมดเวลาครับผม <coughs> พอครับคุณไม่สามารถเพิ่มอะไรได้มากกว่านี้ครับผม
โอเคครับโอเค
<laughs> โอเคครับโนว่าครับอ๋อ
โอ้โห กูว่าไปไม่ถึง
30 วิครับผม
แล้วก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ
<laughs> โอเคครับผม เราจะลองทดสอบจรวดกันนะครับผม
คือผมไม่ไปได้ไหมไม่มีที่นั่งอ่ะ
ไม่ได้ครับคุณต้องไปครับผม
ผมก็ไม่มีครับคุณ
กูไม่อยากจะคิดสภาพตอนไปเลยวะ
<laughs> โอเค
ไม่เห็นไหม
ผมไม่ครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวเนี่ย
เอา ตั้งสามารถจับตั้งเอียงท่าอะไรได้นะครับผม
แม่งเร็วไปแม่งลืมปิดเก้าอี้ไอ้เหี้ย
พออย่างว่า
หน
พร้อมแล้ว
ึ่ง
ต้ามันยังบินไปได้มันค่อยบินไปสอง
สองสามครับไปครับผม บอกไปนู่นละ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูตกยานก่อน
กูมีระเบิดด้วยอ่ะ
ไม่มีอะไรไปถึง
กลับมากันเล่นที่อะไร
คนต้องนั่งด้วยครับถือว่าเป็นโมฆะครับผม โอ้ย เอ้ย
ถ้าจะโมขาต้องเอาใหม่
รอตายออกมากัน โอเคครับ เปลี่ยนตาผม
โอเคครับ โจทย์นะโจทย์ง่ายๆครับคือทำยังไงให้เจ้านี่ฮะลอยบนน้ำได้ครับผม
โอ้ง่ายๆครับ
ให้เวลาหนึ่งนาทีทำให้มันลอยบนน้ำได้ฮะ
30 วิโจทย์คือ30 วิ
30 วิอ่ะ30 วิครับผมเชิญครับ
โอเคครับ มัน
พร้อม
จับ
ไม่ยากครับ
พร้อมแล้วพร้อมยัง
เวลาแล้วฮะ
จะอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
พร้อมยัง
1
นับ5 4 3 2กัน
5 4 3 2 1เริ่มได้ครับผม23
อ๋ออ๋อ อ๋อ
27
ผมเสร็จแล้ว
28 29 30ตื้นๆหมดเวลาครับผมหยุดทำครับใครไม่หยุดยิงแม่งเลยครับ
โอเคครับโอเคครับหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
โอเคครับเอายานพาหนะของท่านลงมาข้างล่างครับผม แม่งคือรถเปล่าๆคันหนึ่งนั่นเองครับโอเคครับเราจะเริ่มทำการสาธิตครับเอารถไปจอดและขึ้นรถฮะ
โอ้ รถผมนี่
มาจอดทางด้านนี้ฮะ ผมจะนับแล้วนะครับ 1ครับ 2ครับ เริ่มได้ครับ ดึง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 
ได้ว่ะเฮ้ยไหลว่ะไหลว่ะไหลว่ะยังไงวะไหล
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ไปอ่ะ
ผู้เข้าแข่งขันกูไปไหนหมดเลย
เฮ้ยไหลว่ะเฮ้ยกูไหลว่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ผู้เข้าแข่งขันกูไปไหนหมดแล้วอะ
ผมให้เวลาสร้างรถเลย
รถ
สร้างรถที่วิ่งได้ไม่เอารถเบ็ดเสร็จอย่างนี้นะ
ครับผม
ผมให้เวลา30
โอ้ย
โอ้
30 วิเยส ไปดึงนะ
ถ้าทำถูกใจผมต่อเวลาได้เลย
โอ้ได้ได้
เออได้ได้
โอ้ ไม่
ผมจะมา
หนึ่ง
ยอมเป็นอย่าง
ตรวจเช็คตอน25 วิสุดท้ายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเปิดโทรศัพท์แป๊บจับเวลาจริงๆพร้อมนะครับ
ครับผม
จะเริ่มนะครับ ภายใน3 2 1
โอ้โห
ประหนึ่งนะครับโอเค
แต่ละคนนะฮะก็เข้ามาคอมเมนต์นะฮะช่วงนี้25แล้วครับ26แล้วครับ
เฮ้ยเคลียร์แล้ว
ผมขอใช้สิทธิ์ต่อเวลาครับอีก15
ต่อเวลา
วินะครับ
15 วิฮะ พี่โจ
โอ้โหแต่ละคนนะฮะแม่งสุดๆนะครับ
มึงจะเอาให้มันบินเลยใช่ไหม
5 วิสุดท้ายนะครับ
โอ้ยโอ้ยเลย
หมดเวลา กูยังเห็น มึงซ่องอยู่นะฮะมึงยังเห็นสร้างอยู่นะฮะ
โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วฮะ
เสร็จแล้วครับผม
โอเคเราเอาลงมาเลยเอาลงมาเลย
โอ้ โหไม่พี่โจเราจะขับลงไปกันนะพี่
ต้องขับลงไป เอาแม่งลงไปแล้วคน เฮ้ยมึงต้องขึ้นบนรถได้ด้วยนะเว้ย
ได้ฮะผมขึ้นได้อยู่แล้วฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะมีคนเห็นเราพูดโคตรฮา
พี่โจ
โอ้อันนี้เหมือนกัน ไม่นั่งไม่ได้ด้วยซ้ำ
ผมอนุญาต คุณนั่งดู จะให้ขับตรงไหนสนามประลองอยู่ตรงไหนฮะ
นะครับก็ขับวนเนี่ย
จะขับวนโอ้โห กูว่าจะ
ก็เนี่ย ก็เส้นทางก็ตามเนี่ยนะก็คือตั้งแต่ตรงไอ้เนี่ยตรงรถใต้เนี่ย
จะเลี้ยวอย่างเงี้ย
ก็ตรงรถใต้เนี่ยค่อยๆมาเนี่ย แล้วก็เลี้ยวเข้าไปนี่
จะเลี้ยวอย่างยาก
ไม่สิเอาอย่างนี้ดีกว่า มานี่
ขับแม่งปืนเดียวจบเลย
แล้วกูปิวไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ ผมจะมาจับเวลานะครับว่า
เออ
ใครจะไปถึงก่อนกันนะครับ รีเซ็ตเวลานะฮะ แล้วผมจะไปรออยู่ตรงนี้นะ
ไม่รู้ คิดว่ารถขับได้ไหม burn เครื่องแข่งกันเปล่าไม่รู้
พร้อมยังพร้อมยัง
ฮะ
burn เครื่องแข่งกันก่อนเปล่า
พร้อมยังเลย
โอ้โห เดี๋ยว
ใครคว่ำไปวะ
ผม burn เครื่องเฉยๆครับ
โอ้ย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 
หนึ่งใครคว่ำอีกคนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
กลัววันนี้มึงยังไม่ได้แข่งเนี่ย
โอ้
เอาแล้วพี่
ไปไหนแล้ววะน่ะ
ยช่วยด้วย
มาฮะพร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับ
เอาแล้วเนาะ
กลัวความหาแตกแม่งอยู่ตรงนี้
เอาแล้วครับเราก็จะมาในการจับเวลาเหมือนกันครับ จะเริ่มภายใน3 2 1ไ
โอ้ย
โอ้
ป
โอ้
อะไรวะน่ะ
โอ้ยเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้
อู้ครูครับรถใครวะนะ เฮ้ยรถใครบินได้วะ เอาสายโจถึงแล้วนะครับผม
เอาถึงแล้วถึงได้ไงวะสัส
ได้เวลา15 วินะครับ โอ้โห
โอ้
แล้วอีกคันไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่
กรรมการหลับรอแล้วเนี่ย
ผมกำลังหาทางไปอยู่ครับ โอ้ ไม่มีคำว่าใกล้เส้นชัยเลยสักนิดเดียว
หมุนหมุนหมุน
โอ้ย ใช้คำว่าไม่มีคำว่าใกล้เส้นชัยเลยสักนิดเดียวดีกว่า
3 นาทีครับสร้างบ้านของตัวเองครับ
รอกูเล่นมันเนี่ย
สร้างบ้านไง โอเค3 นาทีครับเริ่ม5 4 3 2เริ่มครับผม โอเคครับ ตึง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  ตึงตึงตึง
I just make you a you me gay
อี
a you my number
so call me
a tell me baby โนว่าอย่ากวนตีนเข้าใจไหม
ฮะ
หนูว่า
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นอะไร นี่ได้แล้วเว้ย
โอเคครับตอนนี้นะครับผมทั้งสองท่านนี่โอ้โหแข่งกันแบบ สะบุกสะบั้มโนว่าได้ทำการถือค้อนถือไม้ถือทุกอย่างที่ตัวเองมีนะครับผม ในการสร้างกำแพงครับผมจะสร้างกำแพงไททันหรือไงฮะ เห็นตั้งยาวขนาดนี้
อืม
ดู
มาทีมงานสไตล์จิว
โนว่า เขาไปถึงนู่นแล้วมึงยังเพิ่งอยู่นี่
<laughs> กูได้ประตูบ้านแล้ว
โอ้ยนอ
คุณอย่าดูถูกผมฮะ ผมนี่นักออกแบบบ้านสมัยโบราณ
คือดูมึงผิดไปจริงๆ
<laughs>
เออ แล้วประตูนี่ทำยังไงเหรอครับเปิดปิดแล้ว
ก็ไม่ครับเดินเข้ามาเลยฮะเดี๋ยวผมทำเราแป๊บนึงฮะ
อ๋ออ๋อ
กี่นาทีแล้วครับ
ตอนนี้ครับผม เหลืออีก1 นาทีนะครับผมเหลือ30 วิครับเวลานี่ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ
ฮะ มึงต่อให้4 นาทีทำไมมันเร็วจังวะ
ก็4 นาทีจริงๆอ่ะตอนนี้ผมเหลืออีก25 วิครับผม
ครับ
ห้องอาบน้ำ
<laughs> ลมเย็น
ไอ้สัตว์เอ้ย
ลมเย็นครับลมเย็น กูสร้างต้นไม้ให้
โอ้โห
<laughs> เป็นไง โอ้โห
สัตว์
สบายสบายสไตล์ทิวลิป
บ้านโอ้แข็งแรงทนทานนะครับผม
ทนทานมากฮะ
ห้องน้ำมึงขี้หลังต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้
<laughs> ครับผมเดี๋ยวคุณดูผม
อย่าลืมรีวิวบ้านของตัวเองด้วยนะครับผม
ไม่จะเป็นการรีวิวที่ฮาแตกที่สุดในโลก
เย็ด
ทำไมบ้านคุณดูหรูหราเลยฮะแล้วทำไมบ้านผมมันดูเท่เองเลยครับ
ก่อนอื่นครับ หลังจากที่เวลาหมดแล้วไปดูบ้านของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผม
เฮ้ยมัน limit แล้วผมสร้างของไม่ได้แล้วฮะ
โอเคครับ
effect limit ฮะ
noob ครับผมโอเคครับ
ไม่เป็นไรครับ
ดูหลังระหว่างอาบน้ำเหรอ
ผม
<laughs> ไม่ช็อตตายเหรอโอเคครับหนึ่งหมดเวลาครับผม
โอเคครับ
โอเค ทุกคนครับทั้งสองท่าน
ก็นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะจนๆนะฮะไปวันๆนะฮะ
อ๋ อจนโอ้โห
ก็เป็นบ้านของฟรีแลนซ์นะฮะ
ฟรีแลนซ์อ๋อ
มึงแน่ใจว่าจน
บ้านฟรีแลนซ์นะฮะก็มีแค่นี้ครับ
แล้วประตูอะครับปิดประตูยังไงฮะ
ประตู
ประตูไม่จำเป็นนะเราบ้านเปิดฮะไอเช่ปิดทีนี้ก็รู้สึกร้อนๆนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ช่วงนี้
พื้นบ้านนี่ไม่มีใช่ไหม
อ๋อครับผม
ปิดบ้านไม่จำเป็นฮะลก
อ๋อ
โถไม่ใช่โถกูเก็บรายละเอียดเลยที่โถ
แต่อย่างน้อยเก้าอี้ก็นั่งได้นะครับ
อ่าพี่นั่งได้เล่น
นี่มันกระเด็นไปใส่ CPU ระเบิดตายนะครับ
เล่นอะไร
คุณไม่ให้เกียรติบ้านผมเลยครับ นี่วิธีการเปิดประตู
ก็ตีใช่ไหม
ไม่ได้ประตูแม่ง
โอเคครับมาดูภายในบ้านนะฮะภายในบ้านแล้วก็มีโต๊ะกับเก้าอี้
สัตว์ ไอ้สัตว์เลย
คุณไม่ดูเลยนะเก้าอี้มันนั่งได้นะ
เอ้ย
คุณนั่งเก้าอี้ครับเชิญครับเชิญนั่งฮะ เชิญนั่งครับเชิญ
โอ้ย
นั่งครับคุณ
แล้วนั่งไปทำอะไรเนี่ยที่นอนมีหรือเปล่าที่นอน
ตาเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็ก
ที่นอนนะอ๋อที่นอนก็คือแล้วก็มีที่นอนอยู่ที่หนึ่งนะครับก็คือนี่ครับดูบนบ้านนะก็คือ
โอ้ย มันอ่างอาบน้ำไม่ใช่เหรอ
เรานอนบน <laughs> ไม่ใช่ครับเรานอนบนต้นไม้ครับผม นี่เป็นเหตุผลไม่กี่ข้อที่ผมสร้างต้นไม้ขึ้นมา
เราห้องน้ำครับห้องน้ำห้องน้ำ
โอเคครับแล้วก็ ห้องน้ำครับห้องน้ำก็มีตรงนี้นะครับก็คือพอดีว่าบ้าน เขาลืมคือแบบผมซื้อซีเมนต์มานิดเดียว
ก็เลยอ๋อ
ไปใช้ต้นไม้เนี่ยให้เป็นประโยชน์
แล้วติดป้ายด้านหลังนี่คือแบบมึงแอบได้เลยไหม
ก็แบบบอกว่า คืออย่า
แบบ
ไม่ได้ครับอย่ามองครับกำลังขี้อยู่ครับผม
<laughs>
โอ้ถ้าเกิดกูขับรถผ่านทีนี่กูคงหันไปมองทำไม
แล้วส้วมมึงตั้งแบบตั้งหลังต้นไม้ด้วยนะ
ข้างบนนะ
คนผ่านมาโอ้มึงยังคิดอีก ประตูนี่ทิ้งไป
อันนี้ครับก็ อาบน้ำก็ยังมีทีวีดูนะครับก็ข้อดีของมันเนี่ย
เอาแล้ว
ก็ทนทานนะครับดูได้เลยเนี่ยฮะเห็นไหมครับทนทาน
โอเคครับ <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
ทาน
<laughs> ให้คะแนนครับ
เอ้ยผมเชื่อมันทานจริงว่ะเอ้ยผมเชื่อมันทาน
ให้คะแนนนะ
ทนทาน
จริงว่ะ
ทนทานทนทานฮะ
เก้าอี้ทนทานโต๊ะไม่หายไปแล้ว
เห็นไหม
ก็รวมครับสี่สามเท่าไหร่
รวมก็ได้ 7นะฮะ
เจ็ดก็เสมอกันแบบ
น้อยกว่าผม 0.5 นะครับ
โอ้โห
คนแพ้
คนแพ้ครับผมต้อง
ต้องทำอะไรดีฮะ
ต้องตายครับผม ผู้ชนะครับผมเราจะให้ครับทริปทัวร์ครับผมทัวร์อวกาศ ในตำนานครับผม
มึงยังจะยิง
นู่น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 ยิงนู่นยิง
เอาไป เป็นอะไรวะเนี่ย
แล้วในเมื่อผู้ชนะนะครับก็จะได้นั่งดูผมตั้งยานอวกาศให้เขาไปเที่ยวอวกาศ
โอเคครับ
ครับผม
เรามีครับผมเราจะสร้างตรงพื้นดินนี่แหละฮะ เฮ้ยอย่าเบียดมากดิ โอเคอย่างนั้นแหละ
อ่า โอเคครับเตรียมตัวส่ง ผู้ชนะหรือเป็นผู้แพ้ก็ไม่รู้นะครับ
โอเคครับมันจะมีช่องออกใช่ไหมฮะโอเคครับ
โอเค
ทีนี้ครับเราทำการครับปล่อยจรวดครับ โอเคครับพร้อมแล้วครับนายหน่อยครับ
พร้อมแล้วฮะนับถอยหลังครับผมนาซานาซา
โอเคครับ
นาซาพร้อมไหมครับ นับถอยหลังการปล่อยจรวดภายใน 5 4 3
อ้าว
โอ้
ยังไม่
ย ผมยังไม่ทันปล่อยเลย ระเบิดซะแล้ว
โอ้ย แล้วโนว่าตายป่ะเมื่อกี้
เห็นสิครับ
ตายสิครับตาย
ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย
กูตายเหรอ
ก็ มึงตายคนเดียว
เออ โอ้พอแล้วแม่งไปดีกว่าโอ้ยเหนื่อย เล่นอะไรกันวะเนี่ย